เราก็คิดไปตามที่ พระและครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าในสังโยชน์คือสิ่งที่ร้อยลัดใจของเธอให้เป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะ และถ้าเธอไม่เห็นทุกข์เธอจะเอามันออกได้ไหมล่ะ และถ้าเธอไม่เห็นเหตุที่ทำให้เธอเป็นทุกข์เธอจะสลัดสิ่งที่ร้อยลัดจิตใจเป็นอย่างหมดอะไรอาวรณ์ไหมล่ะ ไม่หมดแน่ นั้นไม่ว่าสังโยชน์ข้อไหนตั้งแต่สกายทิฏฐิจนถึงอวิชชา ทุกข้อมันจะต้องพิจารณาเรื่องทุกข์ เหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ จนเราละ ความยินดีละความพอใจ คือละอวิชชาไป เช่นว่าเราพิจารณาร่างกายนี้ ว่าร่างกายนี้ทำให้เราต้องเจ็บต้องปวดต้องทรมานต้องหิวต้องเสียดแทงต้องร้อนต้องหนาว ความกระสับกระส่ายของเราที่เรามีร่างกายเนี่ยเธอชอบไหม เธอไม่ชอบ และเธอเห็นว่าไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดเพราะอะไร เพราะเรามีร่างกาย แต่การมีร่างกายมันไม่ได้มีลอยๆมาไม่มีใครเขายัดเยียดให้เธอมีร่างกาย แต่ร่างกายนี้มันคือกรรมของเธอ มันเป็นการเสวยผลของกรรมความชั่วของเธอจึงได้มีร่างกายทำร้ายเธอ ถูกไหมล่ะเอาเรามองเหตุพอมองเหตุลงไปอ๋อไม่ใช่เพราะร่างกายแต่เป็นเพราะเราไม่ละความชั่ว เราเคยโลภเราเคยมักโกรธเราเคยมักหลงจนทำลายความดีของคนอื่นขาดเมตตาขาดกรุณา ทุกเรื่องที่เรากำลังรับรู้กับร่างกายทั้งหมดตั้งแต่ปลายเส้นผมจนถึงฝ่าเท้าลงไป ที่มันเสียดแทงเราจากร่างกายคือรูปนี้นะ มันยังมีเสียดแทงอารมณ์ของเราให้แปรปรวน ยังมันยังไปเสียดแทงทำให้การจดจำของเราเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ต่อความสุขของเราเลย มันจะไปเสียดแทงให้ความคิดของเราเนี่ยไม่เป็นอารมณ์เดียว เดี๋ยวเป๋ไปนั่นเดี๋ยวเป๋ไปนี่วุ่นวายกระสับกระส่ายมันยังเสียดแทงทำให้สิ่งที่รับรู้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เป็นดังใจที่เราปรารถนา มันตัดหมดเนี่ย พอเราปรารถนาสิ่งนั้นให้เป็นสุขมันก็ตัดความสุขของเราตัดความรับรู้ของเราตัดการเห็นของเราตัดใจที่จะรับรู้สิ่งที่ดีที่ถูกที่ต้องมันก็ตัดหมดไหมล่ะร่างกายมันตัดหมดเอานั่งนั่งจะจะเป็นสมาธิซะหน่อยมันเสียดขึ้นมาแล้วเธอก็ต้องหยุด ใจ ถ้ากำลังสมาธิของเธอยังไม่แข็งพอนะเธอก็ต้องกระสับกระส่ายกับร่างกายตัดความดีใช่ไหมล่ะเอาตัดแล้ว นั้นทุกอย่างที่มันเป็นที่มาของการมีร่างกายก็มาจากเรายังประพฤติตนที่ชั่ว คือความชั่วเรายังไม่ได้ละ ชาตินี้เรายังต้องมาเจอมันอีกไง แต่ถ้าชาติก่อนนั้นเราละขาดแล้วป่านนี้เราก็คงไม่มีร่างกายอย่างนี้อย่างน้อยเราก็เป็นเทวดา เป็นนางฟ้าเป็นพรหมแล้วก็ไปพระนิพพานได้ แต่นี่เรายังต้องกลับมา เจอ ผลงานของเราคือกรรมที่เราทำความชั่วไว้เลย ในความชั่วที่เราทำมามันจึงแตกต่างกันด้วยโรคภัยไข้เจ็บแตกต่างก็ด้วยอายุวรรณะ สุขภาละ ปฏิภาณ ต่างกันหมดไหมเอามันก็ต่างกันหมดเลยนั้นไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วที่เราทำมาแต่ในอดีตชาตินี้คือการรับผล นั้นไอ้สิ่งที่เรารัดจิตใจของเรามานานคือหนึ่งไม่ได้เคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สองคือเราขาดเมตตาขาดกรุณาศีลของเราเคยลุกๆคำๆสามเธอยังประมาทในชีวิตคิดว่าเธอไม่ตาย เธอจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเธอลืมความตายของเธอไปไม่ได้พิจารณาสักกายทิฏฐิตอนแรกๆถูกไหมล่ะอ่าและเธอก็ยังมีความหมกมุ่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสระหว่างเพศ ทำความคิดไม่ดีทำวาจาไม่ดีทำการกระทำเบียดเบียนคนอื่นให้เขาเดือดร้อนในการหลงรูปของเธอหลงเสียงของเธอหลงกลิ่นของเธอหลงรสของเธอหลงสัมผัสของเธออย่างเนี้ยเธอก็สร้างวีรกรรมของเธอไปเยอะแยะ พอมีปฏิฆะอารมณ์เธอก็สร้างวีรกรรมของเธออีกอะ หน้าเธอก็ปั้นเป็นยักษ์อย่างนี้โมโหโกธาเดี๋ยวเฟี้ยงนั่นเดี๋ยวเฟี้ยงนี่เดี๋ยวด่ามันอย่างนั้นเดี๋ยวแช่งมันอย่างนี้ เธอก็มีอะไรของเธอมากมายอยู่ในการที่เธอมีอารมณ์ปฏิฆะเธอมันก็ยังรัดใจเธออยู่จริงไหมล่ะอ้าวมันยังไม่เอาออก เขาเรียกว่าสังโยชน์ บางทีเธอปฏิบัติเธอเริ่มปฏิบัติเธอก็ติดอยู่ในฌานสมาบัติ พอใจว่าสงบแล้วเราเรามีความสุขแล้วเราเราสามารถแยกกายออกจากจิตของเราได้แล้วจิตของเรานี่มีความผ่องใสสว่างไสวเข้าเมื่อไหร่ก็ถึงเมื่อนั้น อยากเข้าสมาธิก็เป็นสมาธิเลยหลงไหมเอาหลงแล้วก็หลงผลของสมาธิว่าทำให้มีฤทธิ์มีกำลังอธิษฐานมีความปรารถนาทำฤทธิ์ทำเดชทำอะไรก็ได้ทำของบนของขลังอะไรก็ได้หมดนั่นแหละ ทำแล้วขลังหมดเลยไง หลงในผลของสมาธิแล้วก็มีมานะ มานะเราหลงว่าที่เราทำเนี่ย มันทำให้เราดีกว่าคนอื่น ไม่ว่าทุกเรื่องอะไรทั้งหมดนะเธอเรียนเก่งเธอก็ดีกว่าคนอื่นเธอสวยกว่าเขาเธอก็ดีกว่าคนอื่นเธอมีอายุยาวยืนยาวกว่าเขาเธอก็ดีกว่าคนอื่นเธอไม่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายเธอก็ดีกว่าคนอื่น เธอมีฌานสมาบัติเธอก็ดีกว่าคนอื่นเธอมีฤทธิ์เธอก็ดีกว่าคนอื่นเธอสามารถใช้ใจของเธอไปไหนมาไหนก็ได้รู้รับรู้เรื่องต่างๆได้ เธอก็ดีกว่าคนอื่น เธอได้ทำบุญได้มากกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นทุกอย่างไม่ว่าในเรื่องความดีหรือความชั่วทั้งหมดเธอก็ยกตัวของเธอดีกว่าคนอื่นหมด อย่างนี้เรียกมานะ เออ เพราะเธอยังหลงว่าสิ่งที่เธอมีอย่างนี้มันเป็นความสุขของเธอเห็นทุกข์ไหมล่ะเอาไม่เห็น นั้นอริยสัจจึงต้องเดินคู่ไปกับสังโยชน์จนถึงอวิชชา อวิชชาจึงปรากฏอยู่ในตั้งแต่สกายทิฏฐิอวิชชาปรากฏตั้งแต่การที่เธอไม่เห็นความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เธอมัวแต่หลงว่าพอใจว่าเอ้ยฉันก็ดีแล้วนี่ ฉันไม่ได้เดือดร้อนฉันไม่ได้ไปทำร้ายชีวิตของใครนี่ เธอก็เลยมีความพอใจยินดีในการที่เธอได้เป็นคนดีแบบนี้ว่าเธอมีลาภสักการะเธอเป็นเศรษฐีเธอเป็นคนมีจิตใจเมตตามีกรุณาเธอไม่เคยคิดเบียดเบียนคนและสัตว์เลยมีจิตใจโอบอ้อมอารีทุกคนอย่างนั้นแล้วเธอก็ว่าฉันเป็นคนมีศีลแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปปฏิบัติกับเขาอย่างนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติตรงนู้นตรงนี้กับเขาหรอกเราไม่ได้มีจิตใจชั่วร้ายแล้วปฏิบัติไปทำไมไรเล่า ไอ้อย่างนี้ ไอ้อย่างนี้ก็เรียกว่าหลงไหมล่ะ เอาหลงมีมานะเหมือนกันมีความยินดีพอใจ ไม่ว่าทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาก็เป็นเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอริยสัจกับสังโยชน์ก็เป็นเรื่องเดียวกันไม่ว่าจะเป็นบารมีสิบกับสังโยชน์ก็เป็นเรื่องเดียวกัน ทั้งหมดมันรวมกันที่ใจของเราที่เห็นทุกข์ จากอะไร และเราจะทิ้งความทุกข์นั้นไปเราก็ต้องถอดถอนความรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของดีถูกไหมล่ะความโลภไม่ได้ละเรายังไม่คิดให้ทาน ความโกรธเราเรายังไม่ได้ละเพราะเรายังไม่ตั้งใจที่จะเมตตากรุณาใครเขา อย่างเงี้ยความหลงเราก็ยังไม่ได้ละเพราะเรายังไม่มองความจริงว่าทุกอย่างมันมันอนิจจังแล้วก็อนัตตา มันยังไม่ได้ละ ตอนนี้เราก็ต้องกลับมาทำไม มองเรื่องนี้ให้มาก มองไปเป็นที่ใช้คำว่าเป็นอารมณ์เดียวก็หมายความว่าเราคิดเรื่องนี้คิดเพื่อให้เราหลุดออกมาจากการที่ต้องไปเจอ ในชาติภพต่อไป แต่ชาตินี้มันทำอะไรไม่ได้ ท่านจึงสอนให้เราวางใจเป็นสังขารุเบกขาญาณ ช่างมันเถอะว่าไปทำมันยังไง เธอจะย้อนกลับไปแก้อกุศลกรรมของเธอความชั่วของเธอแต่ในอดีตเพื่อจะเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันไม่เกิดทำได้ไหมล่ะไอ้ไม่ได้เธอก็ต้องช่างมัน จิตที่เธอจะไม่ต้องมากลับมาเจอแบบนี้ในภพหน้าชาติหน้า เธอก็เร่งเร่งทำของเธอไปสิ ในเมื่อพระท่านสอนอะไรท่านแจกแจงในหนทางที่จะเป็น วิธีปฏิบัติเพื่อเราพ้นมันไปเธอก็เร่งรีบทำของเธอเอาไป แต่ก็อย่างว่าอย่าทำอะไรที่มันขาดการใคร่ครวญพิจารณา โดยเฉพาะที่มันสร้าง สิ่งที่เคลื่อนกั้นความสุขของเรานะไอ้นิวรณ์เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยไอ้ความตั้งใจอย่างเนี้ยเวลาเรามุ่งมั่นมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นความฟุ้งซ่านในจิตของเราอย่างนั้น เนี่ยเธอต้องคิดด้วย เธอจะเอาแต่บุญแต่บุญอย่างเดียวแล้วเธอไม่คิดถึงปัญหาที่เธอกำลังรุ่มร้อนกระสับกระส่ายเนี่ยแล้วเธอจะบอกฉันไม่ได้ทุกข์ สิ่งที่มันเป็นดังใจเราได้คือเราพยายามทำเพื่อการหนีมันไปให้พ้น นั่นยังเป็นดังใจเราได้เพราะหนึ่งเรามาพบพระพุทธศาสนาแล้ว เรามาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เรายังมีสรีระพอที่จะประพฤติตนปฏิบัติตนโดยไม่ถูกร่างกายเสียดแทงจนเกินไป เรายังพอมีลมหายใจ พอทำความดีของเราได้ในช่วงเวลาที่มันอาจจะหมดลมเมื่อไหร่ก็ได้ โอกาสเธอมีไหมล่ะเอาเธอยังมีไอ้นี่คือเธอยังหวังได้นะ ว่าหนทางที่เธอจะไม่ต้องกลับมาเจออย่างนี้มันยังมีโอกาสสำหรับเธอ เธอก็ทำของเธอไปอย่างที่ว่า แต่อย่างอื่นนะเธอนอกจากนี้เธอจะหวังอะไรนะ มันขึ้นกับบุญกับบาป เธอหวังมันไม่ได้ หวังเธอก็ทุกข์ ปรารถนาให้คนนั้นดีกับเราปรารถนาให้เขาเข้าใจอย่างที่เราพยายามบอกเขา เธอจะหวังอะไรไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องกับคนดีคนรักของเธอ คนที่มีคุณกับเธอให้เขาเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้เธอก็ทุกทุกเรื่อง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะเชื่ออย่างนี้หมดหัวจิตหัวใจของเธอว่ามันเป็นไปไม่ได้คือเป็นไปไม่ได้เธอหยุดไหมล่ะ เอาแล้วก็หยุดหยุดอารมณ์ฟุ้งดับไหม ดับตัณหาดับไหมดับอุปทานดับตัณหาดับกิเลสดับอกุศลกรรมก็ดับ นิพพานเกิดไหม เกิด มันก็แค่นี้ถ้าคนเขาสะสมปัญญาบารมีมาดีนะพูดก็ไม่ไม่ยาก เวลาเราจะปฏิบัติแล้วก็ทำกันโดยทันทีทันใด ถ้าเธออยากจะฝึกจิตของเธอให้มีปัญญามากเธอก็ต้องเดินตามผู้ที่มีปัญญามาก ถึงไหมล่ะเธอก็ต้องยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งของเธอ ยึดถือเอาพระอริยสาวกทั้งหลายเป็นที่พึ่งของเธอนะเพราะท่านเป็นผู้มีปัญญามาก ท่านสามารถแจกแจงสิ่งที่เป็นโทษสิ่งที่เป็นเหตุของความทุกข์ของเราได้แล้วก็ยังบอกหนทางที่ทำให้เราไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกได้ว่าทำยังไง หนทางที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่มีอะไรผิดเลย ที่เราทำความดีกันก็เพื่อ จิตออกจากร่างในเวลาใดก็ตามการย้อนกลับมาเป็นอย่างนี้สำหรับเราไม่มีเด็ดขาด อย่างนี้ก็ได้ตัดตัดอวิชชา ตัดฉันทะราคะในความเป็นมนุษย์เทวดานางฟ้าพรหมนะตัดไหมตัดหมด เธอค่อยๆคิดเพียงเนี้ย ว่างๆลองไป ย้อนฟังนะ ค่อยๆฟัง ค่อยๆคิดตามเธออาจจะได้ความเข้าใจ แล้วก็อะไรมันเกิดกับเธอเธอจะมีสติรู้เท่าทันว่าเออมันเป็นเรื่องที่เราต้องเสวยผลของความชั่วของเราวะ ฝึกจะว่ามันก็ยาก บุญของเรามันจึงต้องทำมันทุกอย่างทานศีลภาวนาต้องทำหมด ทำทานอย่างเดียวก็ไม่มีทาง ถ้าทำทานอย่างเดียวยังไม่เป็นอารมณ์เดียวอย่างที่คุยกันนะก็ยังไม่รอด การศึกษามันเป็นอย่างนี้ถ้าเธอรู้ตั้งแต่รายละเอียดมันเป็นอะไรเธอก็จะรู้ว่าอ๋อเรายืนอยู่ตรงไหน ถ้าเราเข้าใจแยกได้เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ยากต่อการละ ละคือยอมรับมันซะก็จบ รู้ แล้วก็ละ ละเสร็จแล้วก็วางปล่อยวางมันซะ ยอมรับทุกอย่างก็ไม่มีอะไร จิตมันก็สงบนิ่งของมันไม่มีอะไร เรื่องที่เราถูกใจเราเรื่องที่เราไม่ถูกใจมันก็มีถูกไหมล่ะก็ต้องเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้แหละ นั้นความรู้ในพระศาสนาที่พระองค์ทรงสอนมันไม่ได้มีเยอะนะมันชัดเจน มีเหตุมีผลตรงไปตรงมา แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันปิดกั้นเราที่เราไม่สามารถเอามาได้ที่ท่านพูดบ่อยๆว่ายากนะ คนที่จะฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็ปฏิบัติได้ มันยาก มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องยากมากที่สุด แล้วถ้าเธอยังมีวาสนาพอฟังพอคิดได้พอเข้าใจได้พอมองเห็นเรื่องราวต่างๆที่จะคิดจะทำอะไรต่อไปได้เธอต้องมีวาสนาดีมาก เอาเป็นผู้ฝักใฝ่เอาดีนี่ เราก็ยังต่อสู้กับ ความเป็น กรรมของเรามานะแต่ละชาติละชาติละชาติเราจะดิดดิ้นหนีมันมาอยู่กับพรรคกับพวกที่ไปในทางเดียวกันเนี่ยมันยากนะเธอจะไปเดินเจอกัลยาณมิตรด้วยกันอย่างเนี้ย ถ้าคิดจะหนีกันจริงๆเธอต้องเข้มแข็งไหมล่ะ เข้มแข็งนะเออ ขอให้ความตั้งใจของเธอจงแน่วแน่เถอะ เรามีเวลาของเราแต่ละคนเนี่ยต่างคนก็ต่างต้องทำกันเอง เราไม่สามารถจะมาประคับประคองปกป้องเธอ คนใดคนหนึ่งไม่ให้ออกนอกรีตนอกทางไม่ได้เพราะเรื่องกรรมเราจะไปยุ่งได้ยังไง ถูกไหมล่ะดีเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายอาจจะเป๋ไปก็ได้ และความจริงคือสิ่งที่เขาสะสมความดีเข้ามาน้อยหรือมากแค่ไหนเขาก็ต้องคิดได้เท่าที่เขา มีโอกาสที่มีความดีของเขาไป เธอจะพอใจในรูปก็พอใจไปเธอจะพอใจในเสียงในกลิ่นในรส ก็พอใจไป เธอจะพอใจในความสัมผัสระหว่างเพศเธอก็พอใจไป แต่เธอต้องไม่ลืมว่ายังไงเสีย มันก็ตาย อย่างน้อยนะเรายังมีบทสรุปของเราว่าไอ้ยังไงก็ตาย เราจะพอใจมันยังไงเราก็อยู่กับมันไม่ได้ เราจะรักขนาดไหนเราก็ไม่สามารถอยู่กับสิ่งที่เรารักได้ ในความทุกข์ของเราจึงมีตรงที่ว่าถ้าหากว่าเธอยังพอใจไม่เลิก ชาติหน้าเอาอีก เอออย่างนี้ นี่ถ้าเรายอมรับว่าอ้าว เราจะพอใจชาตินี้ก็พอใจไปแต่เราก็ไม่ลืมความตายแต่ชาติหน้าไม่เอาแล้วนะ เออ ยังดีขึ้นหน่อยไหมล่ะ อ่าดีขึ้นแสดงว่าเธอก็ยังตัดนิวรณ์ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสระหว่างเพศไปบ้าง เธอจะยินดีในรูปเธอก็ไม่ลักเข้ามา เธอจะยินดีในเสียงในสัมผัสระหว่างเพศเธอก็ไม่ผิดกาเมกับเขา อย่างน้อยศีลห้าประการและกรรมบถสิบของเธอมันก็อยู่ในกรอบที่ระงับนิวรณ์ห้าประการ เราไม่หลงจนเกินไปถึงขั้นไปประทุษร้ายคนอื่นหรือยื้อแย่งคนอื่นเข้ามา ความหลงของเรานะเออเรียกว่าหลงปกติหลงอยู่ในศีลในธรรมของเราไม่เป็นไร เวลาใครก็ทำให้เราต้องโกรธเรื่องไม่ชอบใจเนี่ยเราห้ามใจเราไม่หยุดหรอก มันหยุดอารมณ์ไม่ได้มันหยุดความคิดไม่ได้มันหยุดอาการแสดงออกไม่ได้เว้นแต่ว่าเธออยู่ในฌานสมาบัติอันนั้นมันหยุดได้ เพราะว่าเสียงต่างๆมันจะเข้าถึงเธอไม่ได้มันถูกฌานสมาบัติ กดห่างออกไปใช่ไหมล่ะเอาเสียงไม่ถึงเธอ ทุกอย่างไม่มากระทบเธอและเธอจะเกิดอารมณ์ไม่ชอบใจทำไม มันไม่อยู่แล้วมันไม่มีทางไปถึงอยู่แล้วใช่ไหมโดยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นแต่เราปกติของเราเราไม่อยู่ในสภาพที่จิตทรงฌานสมาบัติ เราก็มีอารมณ์ปกติเมื่อปกติเวลากระทบมันก็ต้องเกิดอารมณ์ แต่จะมีอารมณ์โกรธเราก็ไม่พยาบาทอาฆาตเขานะ เราไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมต่อไป เธอไม่ไปฟุ้งเพื่อจะฆ่าใครเขาไม่ได้ฟุ้งที่จะไปทำร้ายใครเขาไม่ได้ฟุ้งที่จะยื้อแย่งใครเขามานะ ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นกฎของความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่ไม่ลังเลสงสัยมันนะแสดงว่าเธอเข้าถึงความจริง ข้อสำคัญคือว่ามันตัดความสงสัยไปให้จบไปกันแล้วกัน ถ้าเธอเห็นได้เธอหมดสงสัยก็ใช้ได้ถ้าเธอไม่เห็นเธอหมดสงสัยก็ใช้ได้ นิวรณ์นะมันอยู่แค่นี้พอหมดสงสัยไม่ฟุ้งซ่านก็เป็นอันไม่มีอะไรแล้ว กวนใจเธอไม่ได้แล้วสบายตัว จะไม่มีอะไรมากแล้วก็มีแค่กรรมบถสิบอันนี้เธอก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า เราพยายามที่จะ ระวัง เราพยายามที่จะนึกถึงกรรมบถสิบ เหตุที่เราต้องจำเป็นจะต้องคอยนึกคอยพิจารณาสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นบันไดที่ทำให้เราไปสวรรค์ ไปพรหมไปนิพพานได้ เท่านี้เธอทำและจิตใจของเธอหมดสงสัยในข้อนั้นหมดสงสัยในศีลหมดสงสัยในมอความตายหมดสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้า เธอก็ เข้าสู่เกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นพระอริยะบุคคลเบื้องต้นแล้วคือเป็นพระโสดาบันแล้ว เพราะมันหมดสงสัยแล้วไง อย่างน้อยเราก็ต้องรักษาอารมณ์ให้คล้ายพระอริยะพระอริยะเบื้องต้นพระโสดาบันเอาไว้ก่อน ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่มันไม่ยากนะทำไมพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบก็เป็นพระโสดาบันกันง่ายๆ เพราะเขาหมดสงสัยข้อเดียว หมดสงสัยในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสแสดงแค่นั้นแหละ ก็เป็นว่าจบแล้ว เขาไม่มาย้อนถามเขาไม่มาลังเลที่จะปฏิบัติอย่างอื่นเขาเชื่อว่าต้องทำอย่างนี้พ้นทำอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องเกิดทำอย่างนี้เราไม่ต้องมา เกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้ชาติหน้าต่อไป ก็แค่การทำอย่างนี้ก็อยู่ในขอบเขตที่มันไม่ได้มากไม่ได้มากกว่าการที่เธอจะปฏิบัติไปได้ ดูอย่างท่านเปสกาลีธิดา บุตรของนายช่างหูด ท่านคิดเรื่องนี้ของท่านเป็นอารมณ์เดียวเท่านั้นนะ นึกถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนึกถึงวงพักขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านไปเห็นพระพุทธเจ้ามานึกคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสแสดงมาในวันนั้นแล้วก็ทบทวนทบทวนอยู่เนี้ยเป็นอารมณ์เดียวไอ้คำว่าอารมณ์เดียวเนี่ยไม่มีเรื่องสงสัย ที่จะต้องไปคิด อื่นว่าจริงหรือไม่ใช่หรือไม่น่ามั้งไม่น่าจะถูกแล้วมั้งไม่มี ทรงตรัสอย่างนี้ก็คิดตามนี้ทรงตรัสให้นึกถึงความตายก็นึกถึงความตาย ทรงตรัสให้มีความเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตั้งใจทำความเคารพจริงๆเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ทรงเมตตาแสดงให้เห็นถึงที่มาที่ไปของเราผู้เวียนว่ายตายเกิด มันเป็นเป็นเหตุเป็นผลที่เรารับแล้วเราไม่สงสัยท่านก็ทบทวนของท่านอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าท่านเปสการีท่านไม่มีโอกาสที่จะได้มีใครท่านทำคนเดียว ท่านอยู่กับบิดาแล้วท่านก็ทำอยู่คนเดียวปฏิบัติอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่มีใครเป็นเพื่อนไม่มีใครที่สามารถจะบอกว่าที่ทำเนี่ยมันใช่แล้วนะที่ทำเนี่ยมันถูกแล้วนะ ก็รู้แต่ว่าทำตามทำตามอย่างเดียว นั้นวิจิกิจฉาท่านจึงมีไง ถึงเวลาผ่านไปสามปีพระพุทธเจ้าตรวจอุปนิสัยของสัตว์ก็ เห็นท่านเข้าในข่ายพยานไว้ ถ้าว่าทรงไม่เสด็จไปโปรด คติของท่านก็ไม่แน่นอน เห็นไหมยังไม่แน่นอนไอ้ไอ้คำว่าไม่แน่นอนไม่ใช่ว่าท่านไม่ทำความดีอยู่นะ ทำความดีอยู่แต่ความไม่แน่นอนคือท่านคือท่านยังปล่อยความคิดที่กังวลต่อการปฏิบัติอย่างนี้ยังไม่ออก เราตั้งคำถามเอาเองก็ได้ว่า วิจิกิจฉาคือลังเลสงสัยเนี่ยเราลังเลสงสัยไหม เราอย่าเพิ่งตอบเข้าข้างตัวเราเองนะ เราต้องคิดว่าที่เราไม่สงสัยเนี่ยเพราะอะไร เราเห็นอะไร และที่สิ่งที่เราเห็นมาเนี่ยเราเชื่อไหม ถ้าเชื่อจริงๆเนี่ยเวลามาเกิดกับเรา เราจะยอมรับมันโดยไม่ต้องมานั่งหวั่นไหวได้ไหม ว่าคนนู้นจะแก่คนนี้จะเจ็บคนนี้จะตายคนนี้จะต้องมีเรื่องมีราวคนนี้ต้องต้องมีสิ่งนี้บีบคั้นจิตใจเขาเธอเชื่อไหมว่ามันเป็นเพราะกรรมของเขา เธอไม่สงสัยว่าเป็นอย่างอื่นเลยนะไม่โทษคนนั้นไม่โทษคนนี้ คิดอย่างเดียวว่าอันนั้นเป็นบุพกรรม อืม เราก็ได้แต่สงสาร ช่วยได้เราก็พยายามจะช่วยปัดเป่าให้กรรมมันคลาย แต่ถ้าเราก้าวเข้าไปช่วยแล้วแล้วมันถูกอะไรกีดกันปิดบังเราช่วยไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่า ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา อกุศลกรรมเขามี เราก็ไม่ได้เราก็วางเฉยไว้ก่อนเดี๋ยวตอนหน้านะ เราเห็นใจนะเราก็มีเหมือนกันเขาก็เป็นเหมือนกันคือถ้ามันเป็นอารมณ์อย่างนี้แล้วเธอก็คิดอยู่อย่างนี้เป็นเรื่องเป็นปกติของเธอนะไม่ว่าเธอจะถูกกระทบอะไร เจอเรื่องของเธอหนักสาหัสสากันขนาดไหน คนที่เธอรักจะมีอาการน่าเวทนาสงสารไปในทางไหนก็ตามที อารมณ์เธอก็ยังเป็นอารมณ์เดียวอยู่อย่างนี้ อารมณ์เห็นความตายอารมณ์เห็นกฎของกรรมยอมรับกฎของกรรมเข้าใจเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นั้นเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์อันมีเราเป็นต้น